ด่วนหามพระเอกดังตงตงส่งโรงพยาบาลกะทันหันค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับพระเอกหนุ่มตงตงเดอะสตาร์ที่ได้เลิกรากับสาวเบสคำสิงห์นั้น ก็เหมือนจะเงียบๆหายไป และยังไม่เคยออกมาเปิดใจถึงประเด็นการเลิกราดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะ ล่าสุดทำเอาตกอกตกใจเมื่อทางด้านตงตงเดอะสตาร์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพนอนที่โรงพยาบาล ตงตงนั้นโดนหามส่งโรงพยาบาลกะทันหัน พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า อินฟลูเอนซ่า โรคไข้หวัดใหญ่นั่นเองค่ะ แฟนๆแห่ส่งกำลังใจ